Hey yo, what's up guys? My name is Bim นะฮะ วันนี้นะฮะบิมจะมารีวิวนะฮะล้อตัวหนึ่งนะที่นะฮะบิมรอมานะฮะหกถึงเจ็ดเดือนเพื่อจะเอามานะเข้าไทยนะฮะเข้ามาในร้าน Fingerboard ของเราก็คือร้าน Zlaqshop นั่นเองนะต้องบอกเลยว่านะบิมตื่นเต้นมากๆและดีใจมากๆนะที่ล้อตัวนี้นะมาถึงที่ร้านแล้วนะฮะจะเป็นยี่ห้ออะไรไปไม่ได้นะนอกจากยี่ห้อชแดน Rolling Wheel นั่นเองนะฮะอ่า Rolling Wheel นะเป็นล้อนำเข้าจากประเทศอเมริกานะฮะและเป็นล้อที่โด่งดังมากๆนะครับขายอยู่ในนะฮะเว็บนะฮะ Fingerboard นะต่างประเทศเป็นเป็นล้อที่นะฮะได้รับการนิยมแล้วก็ได้รับการยอมรับนะจากหลายๆประเทศเลยนะฮะทั่วโลกนะฮะแล้วก็ยังวางขายอยู่ในเว็บแบรนด์ดังอีกทั่วโลกอีกด้วยนั่นเองนะแล้วก็ลงใน Fingerboard ที วี ด้วยเหมือนกันนะทางที่ใครทราบกันดีนะว่าสินค้าตัวไหนนะที่ลงใน Fingerboard ที วี นะฮะนั่นคือสินค้าที่ได้รับการยอมรับนะฮะจากคนทั่วโลกนั่นเองนะฮะก็วันนี้นะ Rolling Wheel นะฮะได้นะฮะเหมือนเดิมฮะเซ็น contract กับเราเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ร้าน Zlaqshop นะฮะเป็นตัวแทนจำหน่าย Rolling Wheel เพียงเจ้าเดียวในไทยนะฮะตบมือ เอาละฮะอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาแกะแพ็กเกจกันดีกว่าว่า Rolling Wheel เนี่ยล้อจะเป็นอย่างไรนะไปก็หน้าตาแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะจริงๆมันก็แบบ ดูแบบว่า ง่ายๆนะฮะดูง่ายๆแต่บิมว่าคุณภาพมันอยู่ข้างในไงอ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่า Rolling Wheel เนี่ยเขามีทั้งหมดนะฮะสาม shape ด้วยกันนะฮะนั่นก็คือคลาสสิกนะฮะแล้วก็ทรงคอนะฮะแล้วก็ทรงมินินะฮะแต่ว่าวันนี้ ที่ร้านบิมเนี่ยมีแต่ทรงคอนั่นเองนะฮะคือเป็นทรงแบบเดี๋ยวเราแกะให้ดู นี่ นี่นะทรงคอก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ บอกเลยว่าเป็นทรงที่ เป็นทรงที่เป็นทรงโปรโมทของร้าน Rolling Wheel ก็แล้วกันนะคือเป็นทรงที่คล้ายๆเหมือนล้อ เอฟ วัน นะถ้าถ้า Rolling Wheel เขาจะเรียกทรงนี้ว่าทรง เอฟ วัน แต่ว่าถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือทรงคอนั่นเองนะนี่ดูช่วงนี้มันจะออกหนานิดนึงนะ มันจะออกหนานิดนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะจิ๋วๆหน่อย คือตื่นเต้นมากนะอันนี้นะเป็นล้อโพลิยูรีเทนฮะเป็นล้อที่เป็นพลาสติกผสมกับยางอ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าประกอบใส่กับ truck Dynamic เหมือนเดิมกับแผ่น Black River ตัวใหม่ของบีไป go แล้วนะฮะเราก็ประกอบนะฮะ ล้อ Rolling Wheel เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตื่นเต้นมากๆนะเขาบอกว่าเขาการันตีเลยนะคะว่าล้อตัวนี้ลื่นลื่นจริงๆลื่นยิ่งกว่าหัวแตกลื่นแบบหัวฟาดเขาว่าอย่างเงี้ยนะเราจะมาดูกันว่าลื่นอย่างที่เขาการันตีจริงไหมนะฮะ ไปลองดู เฮ้ย เฮ้ย ลื่นมากอะ Oh my god ลื่นจริงๆ ลื่นแบบสมคำล่ำลือจริงๆอะเฮ้ย ลื่นจริง เดี๋ยวลอง ollie ดู เฮ้ยแบบ ลื่นมาก Oh my god เฮ้ย ตื่นเต้น เอาจริงๆ ตื่นเต้นมาก ไม่ไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อน เฮ้ย พูดติดอ่างเลยอะเฮ้ย มัน oh that was amazing เฮ้ยแม่งแม่งแบบลื่นแบบลื่นจริง ๆ แบบ เฮ้ย ตกใจอะเอาจริงๆ คือเป็นล้อที่รอมานานมากแล้วแบบ สมกับการรอคอยมาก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 เอาจริงๆ นี่ไม่เคยแบบรู้สึกอินอะไรขนาดนี้มาก่อน แต่นี่เป็นล้อพลาสติกที่ลื่น ลื่นที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา เอาจริง ๆ นี่คือแบบ this is the best อะเอาจริง ๆ เฮ้ย คุ้มอะราคาน่ารักมาก บอกเลยว่าชุดหนึ่งของบีมตอนนี้มี shape เดียวคือ shape คอนะฮะ ชุดหนึ่งสำหรับ Rolling Wheel นะ หนึ่งพัน บาทถ้วน เน้นและย้ำว่า หนึ่งพัน บาทถ้วน ถูกมากที่สุดตั้งแต่ขายล้อมาแล้วนะฮะ นี่เป็นล้อนำเข้าจากประเทศอเมริกานะ เฮ้ยมันลื่นจริงๆ คือพูดไม่ถูกอะเอาจริงๆ คือลื่นมากนะฮะ บอกเลยว่าเปลี่ยนล้อฮะ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อเลยนะ วันนี้เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนแผ่นแล้วเปลี่ยนล้อด้วยนะฮะ คือไม่ใช่ว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีนะ แต่ต้องบอกว่าในวัตถุดิบในวัสดุที่เขาทำอ่ะมันแตกต่างกัน อย่าง Dirty Wheel หรือว่าอย่างพวกแบบ Winkle Wheel อย่างเงี้ยเขาก็ใช้วัสดุที่แบบอื่นไง แต่อย่างตัวที่บิมขายอยู่ล่าสุดคือ Dirty Wheel Dirty Wheel คือเขาจะเป็นแบบคนละประเภทกัน คือมันเปรียบเทียบไม่ได้นะ คือ Dirty Wheel เขาจะเป็น urethane นะคะกับ resin นะฮะ ซึ่งมันแตกต่างกัน อันนั้นคือเป็น the best อยู่แล้วนะฮะ แต่อันนี้คือ polyurethane คือพลาสติกผสมกับยาง บอกเลยว่ามันนิ่มและลื่นมากๆ คือแบบ that's what amazing จริงๆ คือแบบพูดไม่ถูกอะเอาจริงบิมเอ๋อไปเลยอะมันดีมากเพื่อนๆทุกคนต้องบอกว่า the best จริงๆ นะ เดี๋ยวมิมจะลองไปเล่นกับ ramp ดูนะ ต้องไปเล่นกับ ramp Black River มีความไม้นุ่มนิ่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไงมิมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันนะ ก็สำหรับใครนะที่สนใจอยากได้นะ Rolling Wheel นะ ก็รีบๆซื้อเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีจำนวนจำกัดมากแล้วจริงๆ มาแค่ทั้งหมด สิบแปด ชุดเท่านั้นนะ สิบแปด ชุดเท่านั้น หนึ่งพัน บาทถ้วนนะฮะ ก็สำหรับใครก็อยากได้ก็อย่าลืมนะฮะ add ไลน์ด้านล่างนี้มา นี่ add ไลน์ด้านล่างนี้มานะบิมยินดีนะที่จะตอบทุกท่านเลยนะฮะ หรือว่าจะเป็น ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้นะฮะ add มาถามหรือว่าสอบถามกันได้นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ thank you for watching ฮะ